สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการต่อวาล์วระบายความดัน น้ำมันในระบบไฮดรอลิกและวงจรควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วควบคุมทิศทาง4/2แบบคันโยกและเลื่อนกลับด้วยสปริงครับ อันดับแรกนะครับ ตรวจเช็คน้ำมันก่อน ครับ ถ้ามันไม่ถึงเกณฑ์ให้เติมนะครับ ยึดไว้ยึดก่อน ครับ นี่ครับมาเติมน้ำมันครับทีนี้ เติมเข้าไปครับผม
เอา
เมื่อถึงเกณฑ์แล้วให้ปิดฝาได้เลยครับ จากนั้นมีสายน้ำมันให้ขนาด ยาว3เส้นนะครับขนาดกลาง1เส้นและขนาดสั้น4เส้นนะครับ อันดับแรกให้นำสายยาวมานะครับ ก่อนจะมาทดลองทางต้องเช็คก่อนนะครับ
ต้องแข็ง
ครับ จากนั้นให้เสียบ
ไม่เฉย
เข้าไปที่จุด P นะครับ
กัน
จากนั้นเข้าจุดจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ครับ
พอมาช่วย
จากนั้นให้นำสายยาวมา อย่าลืมนะครับให้ตรวจเช็ควาล์วก่อนนะครับ
ไหนอ่ะ
จากนั้นเข้าเสียบที่จุดจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เข้า จุดต่อ อันนี้นะครับ
ไอ้ไรอ่ะ
วาล์วเข้าวาล์ว2/2นะครับ ครับ จากนั้น ให้นำสายสั้นมาครับอย่าลืมนะครับก่อน ใช้งานครั้งต้องตรวจเช็คก่อนนะครับ
ใช่อย่าลอกคอก
ครับเข้าไปจุด T ครับ นี่เข้าไปจุดจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
ไอ้จ๋าฟิตนัก
จากนั้นนำสายยาวมานะครับ
ไม่มีถุงมืออ่ะ
สายยาวมานะครับ เข้าจุดจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ไปยังจุด T ใน ถัง ตั้งอันนี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้มาคลายอันนี้นะครับ คลาย
แบบนี้แบบนี้
ให้สุดเลยนะครับ
เออ
ครับจากนั้นเปิดได้เลยนะครับ จากนั้นให้ขันเข้าไปให้ได้50 บาร์นะครับ
ไม่มีเลย
นะครับได้50 บาร์แล้วนะครับ จากนั้นจะเป็นการสาธิตวงจรควบคุมนะครับ ให้ปิดมอเตอร์ก่อนครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องเปิดอ๋อเรียนใต้ๆนู่นต้องเปิดอยู่เลย
จากนั้นให้นำสายกลางนะครับ เข้าวาล์ว4/2นะครับ จากจุดชัตเตอร์วาล์วนะครับ เข้าวาล์ว4/2จุด P นะครับ จากนั้นแนะนำสายสั้นมานะครับ อย่าลืมนะครับให้ตรวจเช็ค หัวก่อนนะครับ
ไม่ลืม
ครับผม อันนี้เข้าจุด A นะครับเข้า ปลายก้านกระบอกสูบนะครับเข้ากระบอกสูบทำมา2ครั้งนะครับ ให้เข้าก้าน กระบอกสูบครับ จากนั้นนำ สายสั้นอีกสายนะครับเข้า
ขาเข้า
จุด B นะครับที่ หัวกระบอกสูบครับผม ครับ เข้าจุด B เหมือนกันนะครับ
เลยกันเห็นจนเด็กเรื่อง
จากนั้น
ตลาด
นำสายสั้นมาเข้า T นะครับ
ไม่ใช่ว่า
เข้า จุดจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกครับ จากนั้นเริ่มการ